ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ 1 บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ID Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆดินนะน้องทุกคนเลยครับ โอ้เยอยู่ผมเองครับไมกี้ครับ และภายในวันนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับ map เปิดใหม่นะครับที่มีชื่อว่านะครับ Hero นะครับ Ultimatum ครับผม แล้วในส่วนนะครับของภายในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับระบบการเล่นนะครับต่างๆ ให้กับเพื่อนๆกัน พร้อมกับแนะนำนะครับว่าเราเนี่ยสามารถฟาร์มอะไรยังไงกันได้บ้างนะครับพร้อมแจกโค้ดให้กับเพื่อนๆก่อนเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะแจกโค้ดกันก่อนนะครับเราสามารถกดคลิกที่ตัว M นะครับเมนูแบบนี้ขึ้นได้นะจ๊ะแล้วก็มาในส่วนของ setting นะครับผมแล้วนะครับช่องใส่โค้ดจะสามารถใส่ได้ตรงนี้เลยนะครับผมจะก๊อปวานครับที่จะเป็นโค้ดนะครับเราจะได้อยู่ที่ 10 spin เลยนะครับจะเป็นในส่วนของโค้ดตัวนี้เดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะจะเป็นโค้ดตัวนี้เลยครับผมแล้วหากเพื่อนๆคนไหนนะครับใส่โค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วพร้อมที่จะไปรับชมนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับแนวทางการเล่นนะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมก่อนเลยละกัน แล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกล่องแก้วด้วยเพื่อที่เพื่อนนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับออกมาก่อนใครเลย โอเคครับ งั้นเราก็มาเริ่มอธิบายนะครับระบบต่างๆก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจะเริ่มจากหน้าต่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเราไปดูที่ล่างสุดเลยนะครับเพื่อนๆสามารถนะครับกดคลิกตัว M นะครับตามที่บอกได้เลยนะครับกดเปิดเมนูขึ้นมาแบบนี้ได้นะจ๊ะเดี๋ยวอันนี้ค่อยอธิบายที่หลังนะครับในส่วนของตัว J นะครับก็คือกระเป๋าของเรานะครับที่จะบอกชุดที่เราสวมใส่อยู่นะครับอะไรประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กดกากบาทออกได้ครับผมในส่วนถัดมาอีกนะครับตรงกลางจอเลยนะครับเราดูหลอดที่หลอดสีเหลืองก่อนนะครับก็คือหลอดในการบล็อกนะครับยิ่งเราโดนต่อยเยอะเนี่ยหลอดสีเหลืองนะครับก็จะลดลงนะครับสีเขียวนะครับก็เป็นหลอดเลือดนะครับหรือ HP นะครับหลอดสีฟ้าก็เป็นจักระนะครับหรือ Stamina นั่นเองนะครับส่วน 1 2 3นะครับก็เป็น skill นะครับที่เราเนี่ยจะเลือกใส่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปะการต่อสู้นะครับหรือ skill ตัวอัตลักษณ์ก็สามารถใส่ในช่องนี้ได้เลยนะจ๊ะหลอดสีม่วงที่เห็นอยู่นะครับก็คือหลอด EXP นะครับเมื่อเต็ม 1 ครั้งนะครับก็จะได้1เลเวลนะครับในส่วนทางขวานะครับทางขวาล่างสุดเลยเดี๋ยวผมต้องอยู่ในที่มืดจะได้มองเห็นชัดๆนะครับในส่วนตรงนี้นะครับตัว B เนี่ยตอนแรกมันน่าจะ ไม่ปรากฏให้กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าในส่วนตัว B นี่เองนะครับคือยานพาหนะนะครับจะมีตั้งแต่จักรยานนะครับแล้วก็ game pass ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับเป็นสเก็ตบอร์ดนะจ๊ะในส่วนสีขาวนี่เองนะครับเรียกได้ว่าสำคัญมากเลยนะครับก็คือเรานะครับจะสามารถเปิดเนตรสีขาวได้แบบนี้นะเพื่อนๆแล้วการนะครับที่เรากดตัว N แบบนี้นะครับมันจะบอกชื่อสถานที่ต่างๆเลยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถไปตรงไหนได้บ้างนะครับแล้วตรงไหนเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะจ๊ะทีนี้นะครับผมจะอธิบายนะครับระบบนะครับของฮีโร่และ villain หรือวายร้ายกันนั่นเองครับทางขวาจอนะครับคือตอนแรกเนี่ยพอเราเข้ามานะครับตัวเกมเนี่ยยังไม่เลือกฝั่งให้เรานะครับว่าเราจะเป็น villain นะครับหรือวายร้ายคือเราเนี่ยจะเป็น ฝ่ายกลางนะครับหรือฝ่ายสีขาวก่อนนะครับซึ่งฝ่ายสีขาวนี่เองนะครับจะบอกถึงชื่อเรานะครับอันนี้คือชื่อตัวละครเรานะครับแล้วก็ชื่อเสียงของเราตรงนี้เลยนะครับชื่อเสียงคือความดีนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเลขปกติแบบนี้นะครับคือเพื่อนๆนะครับสามารถเป็นฮีโร่ได้นะจ๊ะแต่ถ้าติดลบนะครับจะกลายเป็น villain นะครับแบบที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้เลยอันที่จริงแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นตัวเกมนี้นะครับไปได้เรื่อยๆในระยะหนึ่งก่อนเลยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆนะครับอยากจะเป็นฮีโร่ใช่ไหมครับเรานะครับก็สามารถรับ quest สีฟ้าแบบนี้นะครับทำไปเรื่อยๆได้ก่อนนะครับหรือจะเป็น villain นะครับก็รับเครื่องหมายเหมือนกันเลยครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับคือเราสามารถรับ quest เนี่ยทำไปได้เรื่อยๆก่อนเลยนะครับไม่จำเป็นนะครับต้องไปสมัครเป็นฮีโร่ทันทีนะครับแต่ถ้าใครนะครับที่อยากจะสมัครเป็นฮีโร่ทันทีเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าสมัครเป็นฮีโร่ยังไงสมัครเป็น villain ยังไงนะจ๊ะอธิบายหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับทีนี้เราจะมาเจาะลึกนะครับในส่วนของเมนูกันบ้างนะครับว่าเมนูเหล่านี้นะครับทำอะไรได้บ้างครับเริ่มบนสุดเลยนะครับก็คือ Shop Skill นะครับคือเรานะครับสามารถซื้อ skill ได้แบบละเอียดเลยนะครับตัวเกมนี้นะครับจะค่อนข้างแบบว่าคือมันไม่ได้ชี้ตัวแบบว่าอัตลักษณ์ตายตัวเลยนะครับว่าเราเนี่ยต้องใช้อัตลักษณ์ทั้งเกมนะครับคือจะมีส่วนเสริมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น skill นะครับที่มีเฉพาะในตัวอัตลักษณ์อย่างเช่นอัตลักษณ์ที่ผมใช้อยู่นะครับมี3 skill นะครับแต่ปลดล็อกไปแล้ว1นะครับอันนี้เลยไม่เห็นให้ดูนะจ๊ะอันนี้จะเป็นในส่วนของ skill ที่ได้จากอัตลักษณ์นะครับแล้วก็จะเป็น skill ที่ได้จาก power นะครับหรือพลังนะครับถ้าเราเรียกง่ายๆนะครับก็คือสายกายภาพนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี skill ในส่วนของ AGI นะครับแล้วก็ skill อื่นๆอีกนะครับผมพอเพื่อนๆนะครับทำการซื้อ skill เหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอัตลักษณ์นะครับ power AGI นะครับหรือ skill ทั่วไปแบบนี้นะครับพอเราซื้อนะครับจากย้ายมันจะย้ายจากคำว่า shop skill นะครับลงมา skill นะครับอย่างเช่น skill ของผมตอนนี้ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยยังไม่มีนะครับผมจะทำการซื้อนะครับใน shop skill นะในส่วน skill ธรรมดาตัวนี้น่าจะเป็น back flip ใช่ป่ะน่าจะแปลว่าตีลังกากลับหลังนะครับผมสามารถซื้อได้ตอนเลเวล5นะครับแล้วก็ใช้เงินอยู่ที่ 1,200 แบบนี้เลยนะครับกดซื้อไปนะครับ skill ก็จะหายไปนะครับแล้วมาโผล่ในหน้า skill ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานี่ไงครับจะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับถ้าเรากดนะครับเราสามารถกดคลิกนะครับแล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการได้เลย อย่างเช่นผมจะเอามาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับตรง R แบบนี้ได้นะจ๊ะถัดจากหน้าต่างนี้นะครับกดกากบาทออกเลยนะครับ stat นะครับจะมีในส่วนนะครับของ point ที่เราอัพได้นะครับแล้วก็ point ที่เราสามารถกำหนดได้นะครับว่าจะอัพทีละเท่าไหร่นะจ๊ะอันนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันที่ให้เราอัพนะครับมีตั้งแต่ส่วนของ power นะครับก็คือพลังกายภาพนะครับชกต่อยทั่วไปเลยนะครับ AG นะครับอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของความเร็วในการเดินนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับแล้วก็จะเป็น Quirk นะครับหรือตัวอัตลักษณ์นะครับ Defense นะครับเป็น HP นะครับหรือเลือดของเรานะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอีกนะในส่วนของ Stamina นะครับก็คงจะเป็นหลอดจักระสีฟ้าตรงนี้อย่างแน่นอนครับผมในส่วนนี้ก็จะบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมเป็น villain แล้วนะครับแล้วบอกจำนวนเงินนะครับบอกตัวอัตลักษณ์นะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้อัตลักษณ์นะครับย่อยสลายอยู่นะจ๊ะถ้าจะค่า stat นะครับเราก็มาดูที่ Daily นะครับDaily ตรงนี้เลยนะครับ Daily นี้เองนะครับก็คือนะครับรางวัลนะครับที่เราจะรับได้วันต่อวันนะครับมีตั้งแต่วันที่ 1 อันนี้รับไปแล้วนะครับจำนวนเงินนะครับ100 เหรียญนะครับอันนี้วันที่2นะครับอีกตั้ง 19 ชั่วโมงนะครับผมจะได้อยู่ที่ 250 เหรียญเลยนะถัดจาก Daily นะครับหรือของที่ได้รับรายวันนะครับก็จะมีในส่วนของ shop นะครับมีตั้งแต่การรีฝั่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นการรีชื่อเสียงนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับจะมีตรงนี้แน่เลยนะครับรีชื่อเสียงแบบว่าใครที่แบบว่าติดลบมากเกินไป อยากจะเป็นฮีโร่นะครับอาจจะต้องมาซื้อตรงนี้นะครับซึ่งราคาพวกนี้เนี่ยแพงมากเลยนะครับแล้วอันนี้จะเป็นอะไรอีกผมยังไม่แน่ใจน่าจะเป็นการ reset ต่างๆนะครับอันนี้เป็น refund เหรอ refund เงินได้ด้วยเหรอ อันนี้ก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ในส่วนของ shop นี้ผมขอข้ามก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะผมก็ยังไม่รู้ข้อมูลแบบเจาะลึกนะ ถัดมานะครับ ต่อจาก shop นะครับจะเป็น tutorial นะครับที่พอเราเข้าเกมเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่าง tutorial ขึ้นเลยนะครับ ก็คือหน้ารายละเอียดต่างๆนะครับของตัวเกมนะครับ ตั้งแต่การคลิกซ้ายคลิกขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น Q dash นะครับ กด F block W 2 ครั้งนะครับ คือการ run นั่นเองครับผม แล้วก็จะบอกหลอดในการบล็อกนะครับบอกการ combo นะครับ บอก combo แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นสถานที่สำคัญนะครับ อันนี้คือนะครับสถานที่ที่เราเนี่ยต้องไปนะครับพูดคุยนะครับเพื่อสมัครเป็น villain นะจ๊ะ ถัดไปอีกนะครับก็คือโรงเรียน UA นะครับเพื่อสมัครนะครับเป็นเหล่าฮีโร่นั่นเอง ถัดไปอีกนะครับก็คือระบบ quest ต่างๆนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะขออธิบายแบบละเอียดนิดนึงนะในส่วนของสีเขียวนี่เองนะครับก็คือภารกิจนะครับที่เราเนี่ยจะมีเวลานะครับในการรับเนี่ยอยู่ที่ 1 ครั้งนะครับ10 ชั่วโมงนะครับเราทำ1ครั้ง 10 ชั่วโมงนะครับเราถึงจะทำ quest ตัวนี้ได้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะในส่วนของสีม่วงหรือสีชมพูนี่เองนะครับคือ quest นะครับที่เราเนี่ยสามารถทำได้แบบซ้ำๆเลยนะครับ quest ตัวนี้นะครับจะแยกออกเป็นฝั่งของ villain และวายร้ายด้วยนะครับแต่มันจะเป็นสีเดียวกันงงไหมคือบาง quest นะครับพอผมกดรับไปสีชมพูเนี่ยมันจะให้เราไปตีฮีโร่ก็ได้นะครับบางทีนะครับก็ไปตีนะครับ villain ก็ได้นะครับเพราะงั้นต้องดูดีๆด้วยนะจ๊ะว่า quest ที่เรารับไปเนี่ยมันให้เราไปทำอะไรนะครับและในส่วนของ quest ฮีโร่นี้นะครับไอพวก quest เหล่านี้นะครับที่มันเป็นสีฟ้าสีแดงนะครับอันนี้ผมต้องขอบอกเลยนะครับว่า quest เหล่านี้นะครับทำได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับเรารับ quest 1 ครั้งทำเสร็จนะครับ mission quest ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไม่สามารถทำได้อีกนะครับแล้วมันจะมีอีกระบบหนึ่งนะครับที่มันไม่ได้เขียนไว้ในตรงนี้นะครับว่า quest นะครับมันจะเป็นเครื่องหมายตกใจสีขาวนะครับเดี๋ยวผมขอแปะให้ดูนะครับจะเป็นแบบนี้เลยครับผมนี่ครับจะเป็นนะครับเครื่องหมายตกใจสีขาวแบบนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะครับให้รับรู้ไว้เลยนะครับว่า quest เหล่านี้นะครับคือ quest เสริมนะครับอารมณ์เหมือนแบบว่าเป็น quest รองนะครับที่เราเนี่ยจะปลดล็อกสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินรถไฟนะครับที่เราเนี่ยสามารถขับไปตามเมืองต่างๆได้ หรือจะเป็นในส่วนของจักรยานนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วจะมีส่วนของศิลปะการต่อสู้อีกนะครับผมอันนี้ขอแยกนะครับผมอาจจะอธิบายแบบเจาะลึกไม่ได้นะครับงั้นเราก็ถัดไปอีกนะครับก็จะ ในส่วนตรงนี้นะครับคือจุดที่เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนในตัวอัตลักษณ์ได้นะครับจริงๆเราสามารถเปลี่ยนหน้าเกมก็ได้นะครับหรือมาเปลี่ยนที่ตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะอันนี้ถัดไปอีกนะครับก็จะเป็นระบบที่ผมพูดไปนะครับ NB อะไรแบบนี้พูดไปแล้วนะครับอันนี้นะครับคือส่วนของกรุ๊ปนะครับหรือหน่วยงานของเราที่เราจะตั้งขึ้นนะครับระบบตรงนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดแบบว่าได้ข้อมูลยังไงจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะจ๊ะต่อมานะครับก็คือในส่วนของ setting นะครับเราสามารถปรับเป็น low graphic ได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของช่องใส่โค้ดนะครับที่ผมเนี่ยลองใส่ให้ดูตอนต้นคลิปแล้วนะครับแล้วก็จะมีอันนี้น่าจะเป็น Agency ไหมในหน้าต่างตรงนี้เองนะครับคือเรานะครับสามารถสร้างกรุ๊ปนะครับของเราได้หรือหน่วยงานของเราได้นั่นเองนะครับงั้นเรานะครับมาดูระบบการฟาร์มกันสักนิดนึงนะครับว่าการฟาร์มนะครับฟาร์มยังไงกันได้บ้างนะครับอย่างเช่นผมต้องลงสเก็ตบอร์ดก่อนลงสเก็ตบอร์ดแบบนี้นะครับแล้วคุยกับพ่อหนุ่มตรงนี้จริงๆผมเป็น villain นะครับผมจะรับในส่วนของฮีโร่ก็ได้นะครับผมรับในส่วนของฮีโร่นะครับผมก็จะเสียค่าแบบว่าติดลบลงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับลองรับให้ดูนะครับว่ามันฟาร์มตรงไหนนะครับถ้าเกิดเรารับ quest นะครับแล้วไม่รู้นะครับว่าต้องไปตีมอนตรงไหนนะครับก็จะเขียนบอกสัญลักษณ์แบบนี้เลยคือจุดนะครับที่เราต้องไปฟาร์มนะจ๊ะทีนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของสถานที่สำคัญนะครับเอาตั้งแต่ที่ที่ใกล้สุดเลยนะครับจะเป็นตรงนี้นะครับเราสามารถกดเนตสีขาวดูได้นะจ๊ะที่ที่เป็นสำคัญนะครับมันจะมีแสงเนี่ยชี้ลงมาแบบนี้เลยนะครับตรงนี้นี่เองนะครับคือจุดนะครับที่เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนอัตลักษณ์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปแล้วกันเดินเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็คุยนะครับกับพ่อหนุ่มที่อยู่เคาน์เตอร์ตรงนี้เลยนะครับคุยไปนะครับปั๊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 บนะครับสเปเฮระอะไรก็ว่าไปนะครับกด yes ไปแบบนี้เลยนะครับเราจะมาอยู่ในห้องแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวกด bye ก่อนนะครับเราจะเจอด็อกเตอร์ตรงนี้นี่เองนะครับสามารถคุยกับด็อกเตอร์ได้นะครับในส่วนของอัตลักษณ์นะครับผมกดคุยไปแบบนี้เลยนะครับปั๊บปั๊บแล้วก็ yes ไปเลยนะครับผมนี่นะครับเราสามารถ reroll ในส่วนของอัตลักษณ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลอง reroll ดูนิดหน่อยนะครับเผื่อได้อะไรดีๆนะครับได้อะไรดีๆไหมผมว่าไม่น่าจะใช่อะไรดีๆแน่เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มไปอีกทีนึงครับจะมีในส่วนของuncommon นะครับ rare นะครับแล้วขึ้นไปอีกนะครับโอ้เดี๋ยว ผมได้อะไร น้ำแข็งเหรอเดี๋ยวนะมันคือระดับอะไรเดี๋ยวนะทำไมผมหันลุงกิ้งไม่ได้ ผมอ๋อมีตั้งแต่ common นะครับเดี๋ยวนะมันแย่กว่าอันเมื่อกี้เหรอสีเขียวงั้นเรากดสุ่มใหม่เลยแล้วกันนะครับกดสุ่มไปปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับขออ่ะโอ้เดี๋ยวนะไม่ได้อะไรดีๆอีกแล้วถ้าสีเขียวนี่คือมันแย่กว่าสีน้ำเงินหรือสีฟ้านี่อีกนะครับงั้นสุ่มไปเรื่อยนะครับอย่างน้อยขอสีฟ้าได้ป่ะขอเป็น uncommon ยังดีอันนี้คือในส่วนของ Copy เหรอครับผมว่ามันน่าจะไม่ใช่อะไรดีๆแน่เลย Copy งั้นเรากดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะอ่ะน่าจะเหลือ5นะครับ5เหรียญแล้วเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับได้อะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อะไรดีๆแน่เลยโอเคกด finish ออกได้นะครับแบบนี้นะครับผมพอเราจะออกไปนะครับเราสามารถคุยกับตรงนี้ได้เลยนะครับคุยตรงนี้นะครับแล้วเรากดบอกว่าเราจะออกไปนะจ๊ะอะไรแบบนี้นะครับก็จะกลับมาหน้าต่างแบบนี้เช่นเดิม <laughs> จะกลับมาหน้าต่างแบบนี้นะครับแล้วก็เดินออกไปนะครับจากสถานที่นี้ได้เลยนะครับในจุดต่อมานะครับผมจะอธิบายในส่วนของตรงไหนดีกดในสีขาวดูนะครับในส่วนตรงนี้อ่ะเราสามารถซื้อชุดนะครับได้ที่หลังตึกตรงนี้เลยนะครับมันจะเขียนว่า shop แบบนี้นะครับผมจะขี่สเก็ตบอร์ดไปแบบนี้แล้วกันนะจ๊ะ ร้านค้าเสื้อผ้านะครับก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้เลยนะครับผมจะเข้าทางไหนได้เอาตรงนี้เป็นประตูทางเข้านะครับนี่ก็จะมีในส่วนของเสื้อผ้าขายนะครับ หาดูเสื้อผ้าที่แบบเท่ๆได้ไหม เสื้อผ้าแบบไม่มีนักเรียน UA เฮ้ยเดี๋ยวเสื้อเอาจริงๆเสื้อมันสวยนะแต่เอาไว้ก่อนแล้วกันมีในส่วนของแว่นตาด้วยนะครับ ผมอยากดูชุดที่มันเท่ๆกว่านี้มีไหมครับอ๋อดูเหมือนว่าจะมีข้างบนด้วยตรงนี้เป็นแมสนะครับเราสามารถใส่แมสได้นะครับอยู่ที่200เลยเหรอลองใส่ไปดีครับ ใส่แบบนี้นะครับน่าจะอยู่ในส่วนของกระเป๋าเราแล้วกด J ขึ้นมาแบบนี้ได้ไหมครับแล้วจะมีในส่วนของแมสโผล่มาเลยแมสโผล่มาแบบนี้แล้วนะครับกดสวมใส่ไปได้ไหมครับน่าจะสวมใส่แล้วนะ หล่อเท่แบบนี้เลยเพื่อนๆในส่วนนี้น่าจะเป็นหลังร้านออกไม่ได้นะครับเราลองขึ้นไปอีกสักนิดนึงนะจะมีของแบบระดับพรีเมียมขึ้นไหมอู้เจ๋ง ของนะครับก็จะมีขายมากขึ้นนะครับมีตั้งแต่ผ้าพันคอนะแจ็คเก็ตแบบนี้เนี่ยแล้วผมถูกใจชุดนี้ลองดูราคาดีนะครับราคาก็ยังถือว่าใช้ได้ซื้อไปนะครับ <laughs> เริ่มเป็นเกมแต่งตัวไปแล้วกด J ครับใส่เสื้อตัวใหม่ที่เราได้มาสิเสื้อมันเป็นเสื้อเหลืองเกงน่าจะเป็นเซตอะเพื่อนๆอ่ะฮะเสื้อจะเป็นแบบนี้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของสถานที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือร้านนะครับซื้อยานพาหนะนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ามีประโยชน์นะครับต่อการเดินทางมากเลยนะครับนอกจากเราจะวิ่งแล้วนะครับเราสามารถขี่ยานพาหนะแบบนี้ได้นะครับแต่อันนี้เป็นในส่วนของ game pass นะครับจักรยานนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับที่เขียนว่า bike shop นะครับเราสามารถไปที่ตรงนี้ได้เลยครับผมโอ้ยอีกไกลเลยนะเนี่ย ร้านจักรยานนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับราคาน่าจะอยู่ที่ 4,000 ใช่ป่ะถ้าผมเคยมาดูนะจักรยานนะครับสามารถซื้อได้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับจะเป็นแสงสีขาวๆนะถ้ากดเช็คดูจะมีแสงแบบนี้บอกอยู่นะครับสถานที่อีกหนึ่งอย่างนะครับเราจะไปดูในส่วนของโรงเรียน UA แล้วนะครับหรือจุดที่เรานะครับสามารถไปสมัครเป็นฮีโร่ได้นั่นเองนะครับกดในสีขาวเปิดขึ้นมานะครับโรงเรียน UA ก็จะเขียนแบบนี้เลยนะครับ UA นะครับ High School นะจะสามารถตามทางแบบนี้ไปได้เลยครับผม โอเคครับ เราสามารถนะครับสมัครเป็นฮีโร่นะครับจากผอ.หนูตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถคุยไปนะครับ น่าจะเป็นถ้าจะแกน่าจะเป็นแฮมสเตอร์นะครับ อันนี้คือดูเหมือนแบบว่าชื่อเสียงของเราเนี่ยจะค่อนข้างเป็น villain แล้วนะครับ <laughs> คือเราเป็น villain แล้วนะครับเขาแบบว่าเลยไม่รับเรานะครับ เราอาจนะครับจะต้องไป re นะครับชื่อเสียงใหม่นะครับ สถานที่สุดท้ายนะครับก็คือรังนะครับของเรา villain แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเป็น villain นะจ๊ะ เราสามารถกดในสีขาวแบบนี้ได้นะครับ สัญลักษณ์จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ ชี้ลงมานะครับ จะเขียนตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถไปตามนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ แล้วนี่นะครับก็คือจุดนะครับที่เราสามารถนะครับสมัครเป็น villain ได้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าน่าจะครบหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดนะครับหน้าต่างต่างๆนะครับ การเป็นฮีโร่นะครับ การเป็น villain นะครับ แล้วก็ระบบการฟาร์มแบบเบื้องต้นนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์นะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะ แล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ว วันนี้สวัสดีครับ สุขสันต์วันสงกรานต์กันด้วยนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ